Pickaxe ทำอะไรได้วะ
ลงไป ไปเคาะ
ขอเขาจากระยะประชิดไม่ได้ไม่ไม่ไม่
เคาะได้
work ว่ะ กูดูแล้ว
ตายหนึ่ง
อันนู้นเอากลัวเวกเตอร์นะกูใช้เวกเตอร์แล้วกัน
มีอีกตัวหนึ่ง
อันนึง
เอามึงลงคนเดียวนั้นนะตรงนั้นนะ
เออมึงโดดคนเดียวนั่นน่ะ
ก็มา
ไปช่วยมันก่อนไหมไปช่วยมันก่อนไหมช่วยมันก่อนไหมกูกูพร้อมแล้วนะกูพร้อม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนตายอยู่ชั้นสองนะจำไว้
ไอ้เชี่ยละกูไม่มีของแล้วนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งใช่ไหม
อืมตายหนึ่ง
มาทางไหน ยังอยู่ชั้นบนอยู่
กดอะไรเดินวะกดอะไรย่อง
กด control
คอนโทรลปะ
ตายหมด
ตี้นี้หมดแล้วตี้ X E A เนี่ย
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมครับ CalamelCamelot วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม PUBG นะครับผมวันนี้เรามาลุยกับเพื่อนกันอีก ครั้งนะครับผมนะ ซึ่งก็คือคุณและกับคุณทายนั่นเองนะครับผมนะ เกมในวันนี้จะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันเลยแล้วกัน ไป
มีตึกด้วยเหรอวะตรงนี้นะ
มี
อัปเดตใหม่เหรอ หรือกูไม่เคยมา
มี มีตั้งแต่แรกแล้วมันเป็นตึกปล่อยจรวดไง อีลงเยอะชิบหาย
อีกตี้เนี่ยโอ้ย
สามตี้
โอ้น่าจะสองตี้ปะ
สามสามสามมันเกินมาคนหนึ่ง นับได้เกินมาประมาณสองคน
ลน ก็เล่นโซนใกล้ๆกันเดี๋ยววะ
มีคนลงตรง mark เหลืองนี่มีคนลง mark เหลืองหนึ่งตี้นะมีคนเศษหนึ่งนะ
เฮ้ยมีคนอยู่มาลงกับกู
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มาลงกับมึงกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มาลงตึกนั้นนะมาลงตึก mark ส้มนะ
อืม กลัวปืนกระบอกเดียวพอ
หาปืนก่อน
รักรัก รัก กูเจ็บว่ะไม่ไง กระเป๋ากูไม่ไปเกี่ยวกับต้นไม้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งตึกนี้ล้มหนึ่ง
สวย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 มากสวยมาก
ตึกไหนเหลืองเหรอ
เออ
ตึกเหลืองมีคนเดียววิ่งเข้าไปฆ่ามันเลยกูเห็นละกูดูอยู่
ใช่ปะ กูเชื่อมึงนะ
อ่ะกูเชื่อมึงนะ
มันมีคนเดียวกูดูอยู่กูวิ่งเข้าไปด้วยเลยไม่มีเกาะด้วย
โผล่มาเป็นสองคนนี่ฮาเลยนะ ชีวิตเตอร์ก็เอากูตอนนี้ไม่มีกระสุนละ
เออ
กระเป๋ามา หมวกสอง คูณสี่เหรอไม่เอาแล้วกัน
นี่อะไรอะ tactical pack ทำอะไรได้วะ
เก็บของ
หิวมั้ง ไม่รู้
คูณแปด
ตรงนี้มีคนโดดไป
เพื่ออะไร
ย้าย position
แล้วโอเคเข้านี่เลย
โอเค
มีไหมวะ
เฮียแคบไปกูออกข้างนอกนะ กูวิ่งเข้ามาโกดังหมายเลข
มันคงไม่มองเราหรอก
หมายเลขหนึ่ง โกดังหมายเลขหนึ่งเคลียร์ไม่มีไม่มีใครเลย
เหมือน เหมือนไม่มีคนว่ะเหมือนไม่มีคนฟาร์มมาด้วย สภาพเหมือนไม่มีใครมาฟาร์มเลยอะ
ฝั่งกูมีคนมาฟาร์มแล้วเห็น skin ปืนแล้ว
มันออกไปแล้วเปล่าวะ
สอง
ยัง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 อยู่นะยังอยู่ เชี่ยมีคนเก็บลูกซองไปนะระวังนะ ว่ามันไม่ได้เก็บปืนพวก เอ เค ไปอ่ะมีแค่กระสุนลูกซองที่ยังหายไปอ่ะ
กูขึ้นไปฟาร์มบนคอนเทนเนอร์ไม่ได้
กูว่ามันเอ้ย วงอยู่ฝั่งโน้นนี่หว่า
กูขยับเข้ามาโกดังใหญ่แล้วนะเออ
ยิงเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนถูกยิง
ยิงเพื่อน
โดน
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
โดนยิงอยู่ไหนโอ้โกดังฝั่งปิงปะ
หลัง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 โกดังสามโกดังสาม
แล้วเดี๋ยวกูเข้าโกดังสามกับมาทาย
หลังปิงหลังปิง
อืม
มึงไปช่วยเพื่อน
มันกำลังจะชาร์จเพื่อน สองคน
วิ่งไปวิ่งไปมันกำลังวิ่งไปมันกำลังวิ่งไป
ตรงนี้ตรงนี้กล่องนี้
ล้มหนึ่ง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 
กล่องเหลืองกล่องเขียวตัวท้าย โลมาก
ตาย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 
กำลังไปช่วยเพื่อน
กูกำลังไป รักกูกูไว้นี่เอง
กูไปช่วยเพื่อน
ตายตายตายล้มล้มล้ม
เอามันยิงกูมันยิงกูมันยิงกู
ล้มสองล้มสองเอ้ยอีกคนหนึ่งคนหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่งกูกำลังมา
ไอ้เหี้ยไอ้คนยิงกูไอ้สัตว์
กูไปช่วยเพื่อนก่อนกูไปช่วยเพื่อนก่อน
ข้างหน้ากูข้างหน้ากูมากูเลยมากูมากูมาสีฟ้าขึ้นบันไดขึ้นบันไดชั้นสอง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 
เฮ้ยเอ้ยแม่งบัง
ชั้นสองชั้นสองปาระเบิดได้ไหมปาระเบิดได้ไหม
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวนะท่า
กูนั่งแอบก่อนกูนั่งแอบใต้บันได
มันอยู่ไหนอยู่ที่เดิมปะ
อยู่ที่เดิมที่เดิมที่เดิมชั้นบนชั้นบน ชั้นบนที่เดิมมันพยายามฆ่ากูอยู่
มาช่วย
อยู่ที่เดิมไหม ปาระเบิดมันปาระเบิดใส่กูปะ
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม มันอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อยู่ด้านบนอะ reload มัน reload อยู่ตรงแถวๆสะพานอะ
บามกูมากูกูกูเปิดให้นะกูเปิดให้นะ
โอเค บันไดบันไดบันได
เอามันเอาแม่งเลย
หมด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 
สวย
หมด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 ชุบหน่อยชุบหน่อย
กินยาน้ำก่อนไอ้สัส
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง แม่นอย่างน้ำมึง
รถอยู่ไหนอะหารถก่อนไอ้สัส
มึงจะตั้งคำถามเลยวะกูก็ยังไม่รู้เลยว่ารถมีไหน
อีกนานไหมเนี่ยกว่าจะเข้าวงได้เนี่ย
เปลี่ยนคนขับเปลี่ยนคนขับเปลี่ยนคนขับ
เปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยว ที่นั่งเต็ม <laughs> ที่นั่งเต็ม
เออเออว่ะแม่งที่ดังเต็มเปลี่ยนไม่ได้ ใกล้แล้วใกล้เข้าวงแล้วใกล้เข้าวงแล้ว อีมีพายุพายุ
กี่เมตรอีกกี่ช่องวะบางรามกี่ช่อง
หก
กี่ช่องเหรอ หกประมาณ
หกช่องโอ้ยไอ้เหี้ยแต่กูตาย
หกร้อยเมตร
หกช่อง
ก่อนไหมเนี่ย
แล้วมึงจอดรถเลย
กูตายก่อนนะ
จอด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 เปลี่ยนคนขับเปลี่ยนคนขับก่อน
มึงจอดรถเลย มึงจอดรถเลย
เออ
เดี๋ยวกูนี่เอง
เร็ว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 
ไปไป
ไปไปไป
เอ้าบักลัก
เอาที่กูขับไอ้สัสมึงรีบๆเลย
เอ้าไอ้เชี่ยไอ้สัส
มึงขึ้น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 ดิ
เร็วเร็ว มึงกดดิ
ไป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 ขึ้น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 
เออ กูกินยาแก้ปวดก่อน ไอ้เหี้ย
โอเค ไอสัตว์เอ้ยกูก็จะตายแล้วเหมือนกันใกล้เข้าวงยังวะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
ใกล้เข้าวงยัง
พายุมาอีก
ไอสัตว์เอ้ย
กูตาย
เฮ้ย
กูกูกูยาโกยให้เลยไอ้เหี้ยกูกูทิ้งเลย
เอ้า ทิ้งทำไมอ่ะไม่ไม่ไม่ใช้อ่ะ
เอ้าเดี๋ยว เอ้าทำไมกูยาไว้ในรถไม่ได้ไอ้เหี้ย
ใช้ไม่ได้
เอาไปแล้วมียาอยู่ในรถแล้วเนี่ย
หายแล้ว มันเป็นยากูแต่กูเอากระสุนเข้าไปด้วยกระสุนไม่ได้เมื่อกี้
ไม่เอ้ยมองเฮียอะไรไม่เห็นเลยวะ
ไอ้เหี้ยกูตายแน่
ไอสัตว์เอ้ยนิดเดียวกูจะตายแล้ว
ไม่ใช้ยาล่ะ ทำไมไม่ใช้ยากันอ่ะ
ยามันใช้ไม่ได้
ใช้ยาไม่มีกูมีแต่ยาใหญ่
ยาใหญ่มันใช้ไม่ได้
โอ้กูกูตายแล้วกูตายแล้วกูตายกูตายก่อนกูตายก่อนคนขับแม่งตายก่อน
ทัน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 
ตรงไปเลยตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงเลยตรงเลย
ทันทัน ทนทนทนอยู่โอ้ยเหี้ยเรียบร้อยกู
กู
คานคานมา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 แล้วจอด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 คาน
กูขับต่อไอ้สัตว์ กูขับต่อ
คาน
มาคานมา
คานอยู่คานคานอยู่คานอยู่
มามึงวิ่งไปแบกมันดิ
แป๊บนึง กูก็ไอ้นี่อยู่ ก็เลยแบก
กด H กด
กด F
H H แบก
ไม่ทันว่ะ
โอ้ยไม่ทัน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 
มันแรงจัดเลยอ่ะไม่ทันไม่ทัน
เออไม่ทันไม่ทันมันไปเลยไปเลยไปเลยไม่ทันละ
มึงยิงบักมึงยิงมันตายมึงยิงมึงยิงแล้วไปเก็บมันดิ
มันแรงมันแรงมึงเห็นมันมันรถปะน่ะ
เออ
เออแรงมากวงแรงมาก
มันรถแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลยอะไอ้เหี้ย กูเข้าไปกูแตกอ่ะ
<laughs> ไม่มียาเลยอะมีแต่ยาใหญ่ยาใหญ่ก็ฮิวในรถไม่ได้ต้องใช้ยาเล็กๆเอา พวกกูก็เคยโยนให้มึงมาแล้วแล้วกูแบบไปไหนวะ
อันนี้มัน airdrop หรือว่าอะไรวะเนี่ย
หันหลังมองแล้วแบบ จบเลย
กูหายาก่อนเลยไอ้สัตว์
หายาหายา save ยาตอนนี้ก็ save ยาแล้ว
อ้าวบ้านอันนี้เปิดไม่ต้องใช้
เอ้า
crowbar
ต้องใช้ crowbar
เอ้ยติดอะไรเนี่ยต้องใช้แฉลง
ต้องใช้แฉลงต้องใช้แฉลงด่านนี้มันมีแฉลงอยู่แต่ ช่างแม่งเถอะ
เอามันขึ้นไปข้างบนได้เนี่ย เจอกู
ตรงนั้นมีรถ
ทำไมไม่ใช้คูณสี่วะโอ้โหจบละ ขอดูเพื่อนหน่อยดิเพื่อนมีอะไร มีคนเข้ามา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 ทิศเพื่อนทิศเพื่อนสี่คนเลยสี่คนเลยหนึ่งตี้หนึ่งตี้หนึ่งตี้
สามห้านะ
โอเค
ใช่ใช่รถเข้ามาแล้ว เพื่อนแม่งยิ่งอนาถกับพวกมึงอีกเพื่อนไม่มียาฮิวเจ็ดอัน
มัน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 แม่นี่มันแม่นี่ เดี๋ยวมันเจอกัน
ยิงยิงเพื่อนเจ็บเจ็บ
มันไม่
เนี่ยเดี๋ยว
เจ็บเจ็บ
เข้าอ่ะ
เจอกัน
เพื่อน เพื่อนยิงเจ็บเพื่อนยิงเจ็บเพื่อนยิงเจ็บ ซัดหน่อยซัดหน่อยซัดหน่อย
ไปไหนแล้ววะ
คนขับโดนยิงไปเยอะอยู่
มันขึ้นไปข้างบนภูเขาแล้ว
ขึ้นไปเขาแล้วขึ้นไปเขาแล้ว ขึ้นเขากำลังวนกำลังวนหาหาที่หลบกำลังวนหาที่หลบได้ที่หลบแล้ว กูจะบอกอะไรให้เพื่อนมียาใหญ่อันหนึ่ง
เราอยู่นอกวงนี่หว่าไอ้เหี้ย
มียา มียาใหญ่อันหนึ่งมียากลางเจ็ดอันไม่มียาเล็กเลยเหี้ยแม่งโคตรอนาถจัดเลย ไอ้รามนี่ก็ไม่มีเหมือนกันไอ้รักก็มีไหม ไอ้รักยิ่งยิ่งอนาถ <laughs> ไอ้รักระเบิดสองลูกระเบิดสโมกสามกระสุนนี่คือแบบกูถามจริงนะ <laughs> มึงเก็บมาบ้างเลยวะ ดูวงดิวงแค่นี้กับยี่สิบเจ็ดคนน่ะนึกเอาเองแล้วกันว่าจะรอดหรือไม่รอด
เฮ้ย เฮ้ยกูเจอ ghillie suit ขาว
อืมกูอยู่กับเพื่อนก่อน
ไม่ใช่นี่หว่า กูสามร้อยเมตรเลยสี่ร้อยเมตร
ซัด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  ซัดไม่เลยซัดไม่เลย อือไม่โดนหนึ่งนัดอือไม่โดนสองนัด
กระสุนเดินทางช้าไอ้สัสมันเห็นเห็นแล้ว
มีอะไรไหม
สี่ร้อยเมตรนะระยะนั้นอ่ะ
เพื่อนยิงเพื่อนยิงไม่โดนเพื่อนยิงไม่โดนเลย
มันมันจี้มันมันมัน
เพื่อนเอาคาไปยิงเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ซัดกันอยู่ฝั่ง
ชาร์จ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 ข้างบนเขาบนเขาบนเขา
เออ
กำลังไป
เขาหลังก้อนหิน
เห็นแล้ว ไหนวะแม่งลงไปแล้ว เฮ้ย แม่งไม่มียา
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเสียงเท้าอยู่ใกล้ๆอยู่ราม
เออมันอยู่ล่างๆกูนี่แหละสักที่หนึ่งอะแม่งมองไม่เห็น อุ้ยอื้อหือ
โอ้ยเชี่ยระเบิด ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวยาใหญ่ไปเลยฮิวยาใหญ่ไปเลยได้ไหม
แม่งยาใหญ่เก็บไว้ อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งปลาไงของแม่งวะ
ไอ้เชี่ย ปลามันเก็บมาระเบิดมาเยอะ
โอ้โห
โอ้ ลมเหลือเพื่อนคนเดียว วิ่งเข้ามาชาร์จ ทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
กูตายแล้ว
ทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
กูตายแล้ว
ทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
กูตาย
แตก
หนึ่งคน สองคนสามคนจัดไปบาลัก ถ้ามันโดดลงที่เดียวกับเราก็ฆ่าแม่ง
เฮ้ยทำไมมันโดดเร็วกว่ากูวะ
ชาร์จมันวะเฮ้ยเดี๋ยวนะหนึ่งสอง
เฮ้ยโดดเร็วกว่ากูว่ะ
มันมี
สามสี่
มันมีเทคนิคในการโดดโดด
ไม่สองตี้
มันมี
เรืออยู่นะ
สองตี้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 
มันมันมีสี่คนนะมันมีสี่คน
สองที่สองที่
สองตี้ สองตี้สองตี้
อีกที่หนึ่งน่าจะลงไกลอีกที่หนึ่งลงไกลมากอีกที่หนึ่งลงไกลไม่ต้องห่วง
ลงใกล้ๆก่อนลงใกล้ๆก่อนเอาตึกนี้เอาตึกนี้ รักรักเอาตึกเอาตึกที่เราลงไปก่อน
เฮ้ยใครใครมันลงแย่งกูหรือเปล่าวะเนี่ยไม่มีโอเคสวย
ไม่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 กูกูอยู่ข้างมึงเนี่ย ลงเลยลงเลย
กูนึกว่าศัตรูไงกูลงชั้นสองได้
โหลูกซอง
มึงลงชั้นสองมึงขึ้นชั้นสองไปเลยกูอยู่ข้างล่าง
เจริญจัดเลยวะ เฮ้ยปืนกล
ปืนกัก
โหลดวะ
รักกูยังไม่เจอปืนรักกูยังไม่เจอปืน
ฝั่งกูมีหนึ่งคนนะ
รักกูไม่เจออะไรเลย รักข้างล่างไม่ไม่มีอะไรเลยรัก เขามันชาร์จกูกูตายฟรีเนี่ย
เฮ้ย pickaxe เอาไว้ทำอะไรวะเอาไว้เคาะ
เฮ้ย ไอสัตว์มึงเอามาทำเหี้ยอะไรคามึงให้กูไปยิงเผาขนเหรอมึงบ้าปะเนี่ย
ฝั่งกูมีหนึ่งคน
กูว่ามึงบ้าเหรอ
เออ
ใครว่าเพื่อนนี่หว่าไอ้เหี้ยตกใจ กูมีแต่คานะรักกูยิงได้แค่ทีละหนึ่งนัดนะ
pickaxe ทำอะไรได้วะ
กูบอกแค่แค่นี้แหละ
หามึงเลย ไปเคาะ ไปเคาะได้
ขอเขาจากระยะประชิดไม่ได้ไม่ไม่ work หรอก กูดูแล้ว ทางนู้นเอากลัวเวกเตอร์นะกูใช้เวกเตอร์แล้วกัน
ตายหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่ง
อันนึง
เอามึงลงคนเดียวนั้นนะตรงนั้นนะ
เออมึงโดดคนเดียวนั่นน่ะ
ก็มา
ไปช่วยมันก่อนไหมไปช่วยมันก่อนไหมช่วยมันก่อนไหมกูกูพร้อมแล้วนะกูพร้อม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลบกัน มี
ทิ้ง
ปล่อยมันไปก่อน
มีอีกตัวหนึ่งมามีอีกตัวหนึ่งมากำลังมา
ทิ้งไปเลยเหรอ เออกูไปช่วยกูไปช่วยกูช่วยเสียสละไปช่วยอย่างเงี้ยกัน
อยู่ไหนวะ แต่มีแหละเมื่อกี้กูเห็นแล้ว มันอยู่ข้างหลังอะ
เฮ้ย มีคนอยู่อาคารนี้มีคนอยู่อาคารเราใกล้ๆเรา
อาคารมึงอะนะ
เออ
อาคารมึงเลยใช่ไหม
มีมีมีสองคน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 
ตรงกูสองตัว
เดี๋ยวกูช่วยบักรามก่อนวะ
สองคนสองคน
อาคารนี้เหรอ
มันอยู่มันอยู่ข้างหลังนะวะรัก
ใช่อาคารรักรักระวังระวังระวังวิ่งไปทางที่มึงมานะ
โอ้ยเยี่ยมยิงกู ไอสัตว์ กูเกือบตาย กูเข้าต้นไม้กูวิ่งเข้าต้นไม้เลย
ปิงส้มปิงส้มปิงส้ม ปิงส้มตรงกูสองตัว
กูไปช่วยไม่ได้กูเกือบตายแล้ว
มันยิงเพื่อนเราตาย
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยก่อน
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออเดี๋ยวกูช่วยไม่ได้นะไทยกูโลว่ะ
กูซ้ำแม่งกูซ้ำเลย
เพื่อนออกยังยังไม่ดิสโอเคปล่อยไว้
กูซ้ำด้วยกูตึงพอ
เพื่อนตายอยู่ชั้นสองนะจำไว้
ไอ้เชี่ยรักกูไม่มีของแล้วนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งใช่ไหม
อืมตายหนึ่ง
มาทางไหน
ตายสามกูฆ่าไปสามแล้วนะฮัลโหล
เออกูก็เจอศัตรูเหมือนกัน <laughs> มึงเข้าใจพวกกูหน่อยสิวะ
เฮ้ยกูโดนพอนเซอร์แพงไอ้สัตว์
โอเคโอเคเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ไม่เอ้ยช่วยไม่ทัน
กูโดนปืน อาร์ พี จี ยิงตาย
ไอ้เชี่ยเวกเตอร์กูเหลือแค่นี้เองรัก มานึงนะ มันเก็บศพมึงอยู่ไหม
เก็บอยู่น่าจะเก็บอยู่
โอเคโอเค
จัดมันได้
ตอนนั้นกูฟังเสียงอยู่มันอยู่ชั้นสองหรือชั้นหนึ่ง
แม่งอีกตัวแม่งอยู่ไหนวะ
มัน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 สองตี
สัตว์
ยิงกันอะ
ชั้นบนชั้นบน
สองคนในไทย
สองคนสองคน ใจเย็นสิวะ
นั่งไงไทยจัดมัน
มันขึ้นไปชั้นบน มันขึ้นไปชั้นสองก่อนตอนมันลงมาเดี๋ยวเราค่อยฆ่า
มันอาจจะไม่ลงทางนั้นก็ได้ไอ้เหี้ยแต่โดดหน้าต่างก็ได้
ตอนกูเหลือหนึ่งคนนะ ไม่รู้ไปไหนอะ
ฝั่งกูเหลือสองว่ะ
แม่งเอ้ยแม่งไม่เห็นด้วยว่าแม่งไปไหน
ยังอยู่ชั้นบนอยู่ยังอยู่ชั้นบนอยู่ สามสิบห้านัดกูขอให้เข้าทุกนัด เข้าทุกนัดกูฆ่ามันได้เลย แต่ข้างไม่นั่นแหละละ
มีคนวิ่งมากู
กูคงตาย ยังอยู่ชั้นบนอยู่
กดอะไรเดินวะกดอะไรย่อง
กด control
Control ปะ
ตายหมด
ตี้นี้หมดแล้วตี้ X E A เนี่ย สังเกตชื่อแล้ว เหลือเหลือตี้กับบักไทยอ่ะเป็นตี้ที่เอา อาร์ พี จี ยิงกูตายไอ้เหี้ยโคตร
เออมึงไปไอ้นี่ไงโอ้โห เพื่อนไปตายไหนวะ
แป๊บนึงนะ มันยังอยู่ชั้นบนอยู่เลยว่ะ
เพื่อนมันออกไปแล้วไม่ต้องสนใจมัน
มันอยู่ชั้นบนอยู่เลยนะรัก
มันอยู่ตึกบักไทยอ่ะตึกนั้นเลยตึกเขียวๆอ่ะ
ชั้นบนชั้นบนยังอยู่ชั้นบนอยู่ เพิ่งเงียบไปเมื่อกี้น่าจะยังไม่โดดลงไป
มีสองคน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปช่วย โอ้
ยิงกันเหรอ
มันจะลงมามันจะลงมา
มันยิงกันไทยมันยิงกันไทย
อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
ไทยปืนมึงกระจอกอ่ะไทย
เออกูรู้ว่าปืนกูกระจอกกูถึงบอกไงว่า
มันเหลือกี่คน
มึงหยิบ เอเค เลยน่ะ
มันเหลือกี่คนนะ
เหลือเอ้ยนั่นไงไทย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยไม่สู้เอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนกูกระจอกไอ้สัตว์
กูกะแล้วปืนยังไงก็ไม่สู้ เอ เค หรอก
เออปืนมันยัง
กระสุน เจ็ดจุดหกสอง อ่ะ
มันหมดบ้านหรือมันมีหลายตี้
มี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 เยอะเลยสอง
มันมันมันมีคุณภาพกันตรงนั้นอ่ะ
สองสองคนตอนนี้มีสองคนอยู่ในตึก ไม่ work อ่ะไม่ work อ่ะรามถ้ามึงจะสู้มึงก็ต้องสู้ฟิตตาไปเลยอ่ะ
อืม
บอกแล้วไงรักไอ้เหี้ยกูโดดมามั้งชั้นแรกมีแต่เหี้ยอะไรไม่รู้คากระบอกหนึ่งกับเวกเตอร์
เออ
อ้าวไอ้แกโดนลอย
ไอ้เหี้ยแม่งหลบ
เยี่ยมหลบดักอยู่ตรงนี้
หลบอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
<laughs>